หนังสือพิมพ์ตำรวจไทยประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 คลิปลับพิมพ์กรกนกเผยความจริงต้องมาลงคำขาดใจและขอโทษผู้เสียหาย วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 พบกับนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังพร้อมกับนางสาวเอ นามสมมติ นามนี้ได้เป็นตัวแทนของคนที่ปล่อยคลิปลับของพิมพ์กรกนกนางแบบและเน็ตไอดอลชื่อดังซึ่งได้รับความเสียหายจากการปล่อยคลิปที่ตนเองถือเป็นความลับ นางสาวเอได้เปิดเผยว่าคลิปที่ปล่อยออกไปเป็นการระบายความรู้สึกหลังจากเจอภาพความสัมพันธ์ที่เศร้าหมดใจของแฟนหนุ่มเขากับคนอื่นในโทรศัพท์ของเขาความเสียใจและความผิดหวังที่รู้สึกมากพร้อมกับการถูกนอกใจทำให้นางส่งคลิปเหล่านี้ไปยังเพื่อนๆโดยไม่ได้รู้ว่าเขาคือใครและไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดความเสียหาย การทำเช่นนี้เป็นความผิดของตัวเองที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน และขอโทษและเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายด้วยความจริงใจนางสาวเอ กล่าว นอกจากนี้กันจอมพลังก็ยอมรับผิดชอบในการส่งคลิปเหล่านี้และต้องการแก้ไขสถานการณ์ที่ผิดพลาดนี้อย่างจริงใจ การสอบสวนในคดีนี้กำลังดำเนินการอย่างเคร่งครัดและคาดว่าจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งคลิปเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ในทางกฎหมายยังไม่มีการระบุจำนวนผู้เสียหายอื่นที่มีเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมแต่กำลังดำเนินการสอบสวนอย่างเร่งด่วน ความเห็นของคณะกรรมการบริหารกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งก็เป็นเช่นเดียวกันว่ามันเป็นความผิดของทุกคนและยังต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย